สวัสดีครับ ผม Joker Sapper 10 ข้อคุณสมบัติของนักสำรวจที่ดี ข้อ 1 การมีความอดทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ การทำงานสำรวจเป็นการทำงานกลางแจ้ง และพื้นที่ที่ทำงานทุรกันดาร ดังนั้นนักสำรวจจะต้องมีสุขภาพและพลานามัยที่ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ข้อ 2 การกินง่ายอยู่ง่าย นักสำรวจจะต้องฝึกฝนตนเองให้กินง่ายอยู่ง่าย เพราะการออกไปทำงานสำรวจในพื้นที่ห่างไกลหมู่บ้าน เรื่องอาหารการกินและเรื่องที่พักเป็นสิ่งสำคัญ ข้อ 3 การมีความรอบคอบในการทำงาน ในบางครั้งในความผิดพลาดของผลสำรวจอาจก่อให้เกิดความเสียหายได้ เพื่อหลีกเลี่ยงกรณีเช่นนี้ให้เกิดขึ้นน้อยที่สุด นักสำรวจจะต้องฝึกฝนตนเองให้มีความรอบคอบในงานที่ทำเสมอ ข้อ 4 การมีความซื่อสัตย์ต่องาน ความซื่อสัตย์เป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะงานสำรวจเพื่อออกแบบก่อสร้าง ถ้านักสำรวจส่งรายละเอียดที่ผิดพลาดให้ผู้ออกแบบ ผู้ออกแบบจะทำงานได้ไม่ถูกต้อง เมื่อถึงเวลาก่อสร้างแบบที่ออกไว้นั้นอาจใช้ก่อสร้างไม่ได้ ดังนั้นนักสำรวจทุกคนจะต้องยึดถือความซื่อสัตย์เป็นเรื่องสำคัญ แม้งานนั้นจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม ข้อ 5 การทำตัวให้เข้ากับชาวบ้าน นักสำรวจจะต้องใช้จิตวิทยากับชาวบ้าน เพื่อที่จะทำงานได้สะดวก โดยปกติงานสำรวจมักจะขัดผลประโยชน์ของชาวบ้าน เช่น เรื่องที่ดิน การตัดต้นไม้ การถากถางพืชไร่ ถ้านักสำรวจเข้ากับชาวบ้านไม่ได้ อาจถูกลอบทำร้าย หรืออาจถูกฟ้องทางกฎหมายได้ ข้อ 6 การมีความสามัคคีในหมู่คณะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากอีกเรื่องหนึ่ง ที่นักสำรวจจะต้องพยายามปฏิบัติ เพราะงานสำรวจทำคนเดียวไม่ได้ การประสานงานที่ดีในหมู่คณะ จะทำให้สามารถทำงานได้รวดเร็ว และผลงานมีประสิทธิภาพ ข้อ 7 การตื่นตัวในการทำงานตลอดเวลา ในบางครั้งต้องการความเร่งด่วนเพื่อให้งานเสร็จทันเวลา โดยเฉพาะงานสำรวจสำหรับงานก่อสร้าง ซึ่งต้องการความรวดเร็วและถูกต้องแม่นยำ นักสำรวจจะต้องฝึกฝนให้มีนิสัยตื่นตัว พร้อมที่จะทำงานด้วยความรวดเร็วและถูกต้องแน่นอน ข้อ 8 ความเชี่ยวชาญด้านเทคนิค ความเชี่ยวชาญในการใช้เครื่องมือสำรวจ เช่น กล้องสำรวจรวม GPS และเครื่องมือวัดระดับ ถือเป็นสิ่งสำคัญมาก เพื่อความถูกต้องของการคำนวณและวิเคราะห์ข้อมูลที่แม่นยำ ข้อ 9 การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ความสามารถในการจัดการ และแก้ไขปัญหาที่ไม่คาดคิดในระหว่างการทำงานภาคสนาม นักสำรวจจะต้องมีสติในการวิเคราะห์ข้อมูล และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ ข้อ 10 การสังเกตและปรับปรุงการทำงานอยู่เสมอ ผลงานสำรวจจะพัฒนาและดีขึ้น ถ้านักสำรวจหมั่นสังเกตการทำงานของตนเอง และพยายามแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ ให้ดีขึ้น นักสำรวจที่ดีควรฝึกฝนตนเองเป็นประจำ เพื่อความก้าวหน้าในการปฏิบัติงาน